มาดูที่ความคืบหน้าคดีใหญ่ที่เป็นคดีความกันมาตั้งแต่ปี 2555 นะคะก็คือคดีของคุณบอส
ครับ
อยู่วิทยาทายาทเครื่องดื่มชูกำลังขับรถชนดาบตำรวจวิเชียร กลั่นประเสริฐนะคะตำรวจสน.ทองหล่อเสียชีวิตคือคดีนี้เกิดตั้งแต่ปี 55 แล้วก็เหมือนกับมีการแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วแต่ว่าเจ้าตัวคือคุณบอสเนี่ยคือมีการหนีไปอยู่ต่างประเทศนะคะแต่ล่าสุดอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ
ครับ
อยู่วิทยาทุกข้อกล่าวหาค่ะ พันตำรวจโทธนาวุฒิสงวนสุขรองผู้กำกับการสอบสวนปฏิบัติราชการแทนผู้กำกับการสน.ทองหล่อชี้แจงกรณีลงนามหนังสือคำสั่งแจ้งเด็ดขาดอัยการไม่สั่งฟ้องนายวรยุทธ อยู่วิทยาหรือว่าบอสทายาทเครื่องดื่มชูกำลังทุกข้อกล่าวหาในคดีที่เขาขับรถชนดาบตำรวจวิเชียร กลั่นประเสริฐตำรวจสน.ทองหล่อเสียชีวิตนะคะโดยเป็นการลงนามเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาแจ้งคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีหลังอัยการสูงสุดพิจารณาแล้วมีคำสั่งไม่ฟ้องทุกข้อกล่าวหาและทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่แย้งคำสั่งของพนักงานอัยการคดีนี้จึงถือเป็นอันสิ้นสุดตามกระบวนการทางกฎหมายและพนักงานสอบสวนได้ทำการขออนุมัติศาลเพิกถอนหมายจับในคดีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยพันตำรวจโทธนาวุฒิแจ้งอีกว่าได้มีการส่งหนังสือถึงนายวรยุทธ์ตามภูมิลำเนาแล้วโดยยืนยันด้วยว่านายวรยุทธ์หลุดคดีทั้งหมดรวมทั้งฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งจริงๆจะสิ้นสุดอายุความปี 70 ด้วยนะคะส่วนข้อสงสัยเรื่องของข้อความในเอกสารที่มีการระบุว่าดาบตำรวจวิเชียร กลั่นประเสริฐเป็นผู้ต้องหาที่2นั้นเป็นเพียงถ้อยคำตามขั้นตอนของกฎหมายเนื่องจากเป็นการทำหนังสือระหว่างหน่วยงานอัยการและตำรวจซึ่งรับผิดชอบคดีไม่ใช่ระหว่างอัยการกับคู่กรณีค่ะ แต่จากการตรวจสอบข้อมูลนะคะล่าสุดพบว่าจนถึงขณะนี้ทางศาลยุติธรรมยังไม่มีการเพิกถอนหมายจับนายวรยุทธ์แต่อย่างใดค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางคุณศิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนได้พูดถึงกรณีนี้นะคะว่าจะมีการเตรียมเชิญตัวผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาชี้แจงทั้งอัยการสูงสุดที่สั่งไม่ฟ้องนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมถึงตำรวจ5นายที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางปปช.มีการชี้มูลความผิดว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาจนสุดท้ายเนี่ยพ้นคดีซึ่งในวันนี้จะมีการร่างจดหมายเชิญและดำเนินการส่งให้เร็วที่สุดคาดว่านะคะน่าจะมีการนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมต่อไปด้วยค่ะ